สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง